หลวงค่ะ
เป็นของสภาอบต.เมืองหลวงพร้อมด้วยคณะทุกท่านทุกคนนะครับ บั้งไฟบั้งแรก
เอ้ยลาละทัด แม่บาร์ ไอ้เที่ยวเจ้าดองเที่ยวย้อย
ธงแดงลงธงเขียวโบกสะบัด ขอให้ทีมงาน สภาเมืองหลวงจงโชคดี 3 2 1 ไป เบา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  ว้า บังแรกคือเรียนหาเมฆเร็วแท้ การสปีดตัวจังหวะแรกถือว่าผ่านได้นะครับ การสปีดตัวจังหวะแรกถือว่าผ่านได้การโตเข้าเมฆ ก่อนใหญ่ก่อนหนา ก็ไกลได้ เบิ่งฝ่าขาวแจ้งๆนะครับ เบิ่งฝ่าขาวแจ้งๆ เห็นยัง เคลื่อนตัวเข้าฝ่าขาวแจ้งๆไป สบายใจได้แล้วนะผมชัดเจนแล้ว โอ้ย คอยอยู่คอยเคลื่อนตัวคอยลดระดับ280ผ่านไป ข้าวเดียว พี่น้องเบิ้งนะครับเบิ้งฝ่าขาวนะครับปุยปุยหางตะเข็บเลยนะครับไม่ตะเข็บเลย คอยอยู่คอยเคลื่อนตัวคอยลดระดับ ชัดเจนยัง ชัดเจนยังสอง กลับมาชัดเจนยัง นั่นถึงนกบินนั่นถึงนกบินนั่น พี่น้องเบิ้งฝ่าขาวเป็นเส้นนะครับพี่น้องเบิ้งฝ่าขาวเป็นเส้นหางไฟอยู่ด้านบนนะครับหางไฟอยู่ด้านบนคอยโยกคอยเคลื่อนตัวคอยลดระดับเบาๆนิ่มๆ พ่อใหญ่อย่าบังผมนะเสือแดงๆนี่อย่าบังผม เอาพี่น้องเบิ้งไปใหม่นี่ ไปวานี่อยู่ด้านบนนะครับ อยู่ด้านบนเรื่องฝ่าขาวโนนะครับตำแหน่งหางคอยโยกคอยเคลื่อนตัวคอยลดระดับ มันได้ทำอะไรเอาทำนั้นละ อยากได้หลายหลาย ทำนั้นก็กินเขาแล้ว คอยโยกคอยลดระดับครับ
โอ้หน่อย ปั๊บ ปั๊บ เป๊ะ
ตามลงมา365ที่มาประจบช่วยนะครับฝีมือล้วนๆ แม่นยังระบบเจ้าคือโซลีกันดน ขอให้พี่น้องบ้านหนองบวกหมู่14จงโชคดี3 2 1ไป เอาลูกไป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  ที่นี่เลย ไปลูกไป ไป ไปว่าใส่มันมาเนี่ย แต่ว่าจะได้เป็นเกลียวเด้อสมเด้อ เป็นเกลียวนิดๆนะครับ เป็นเกลียวนิดๆสมเด้อ ล่างออกไป นี่คือผลงานของทีมงานพิราบขาว จากบ้านเจริญตำบลกุดใสอำเภอขอวัง ล่างไปลูกล่างไป โอ้ย เผาหลายเถอะเลย เผาหลายเด้อ ระบบเผาไหม้รุนแรงเหลือเกินนะท่านเด้อ โอ้ยท้องแตก กันตัวนะครับกันตัวช่วงนี้
โอ้เห็นอยู่เลยอ้วน
นี่ในฝ่ายน้ำเงินปืนเดียวนะครับนี่ในฝ่ายน้ำเงินปืนเดียวนี่ ถอดกล้องเลยป่ะ ตามเป้ากันชัดเจนแล้วนะครับตามเป้ากันชัดเจนแล้วหาช่องว่างเลย70ผ่านไป270นั่นผ่านแล้วนะครับ หาแต่มันหมานไปละ ได้เท่าไหร่ก็ให้เท่านั้นนะครับสบายใจได้นะครับสบายใจได้ สบายใจได้นะครับตัวกับพลทีมงานให้ความเป็นธรรมกับพี่กับน้อง3 300ผ่านไป พี่น้องเบิ้งนะครับจากเกมปากขาวนี่เครื่องไปอยู่ใกล้สูงนี่ นี่นะครับมันลงพอดี แต่มันลงดี มันถึงมันลงแบบนี้ อาศัยว่าบินสูงนะครับ อาศัยว่าบินไปสูง โอ้ในเรดาเป้นะครับถุงมือขาวนะครับนั่นคือทีมงานผมนะครับผมจะเป็นมือ30ผ่านไป <laughs> คุณยายเขียวจัดเต็ม คอยโยกคอยลดระดับ ตามลงมา340พอดี
ทีมงานวาสนา อยู่ในฐานครับพี่น้องทีมงานวาสนาครับ
พี่เลี้ยงถอยหลังลงนะครับพี่เลี้ยงคนสุดท้ายถอยหลังลงแล้ววาสนาข้าเขาซื้อเขา
วาสนาสื่อเขาครับ
นั่นคือ หมายเลขนำโชคนะครับ
เอามาเบิ่งในการครับว่าขึ้นบ่ครับพี่น้อง
เรียบร้อยนะครับขอให้ทีมงานวาสนา ซื้อข้าวจงโชคดี3 2 1ไป เบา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 
โอ้ขึ้นดี
บอกง่ายใจคล่องเฮ้ย
ขึ้นดีขึ้นดี
เบาได้นะครับผ่อนโตไปได้ผ่อนโตไปได้ ยึกยักยึกยักแต่กัดสปีดโตผ่อนโตไปได้ อย่ายิ้มนะอย่ายิ้มนะโซดาหมาอย่าเผายิ้ม
ขึ้นสูงครับ
เป็นเกี่ยวเด้อจะว่าสุดท้ายเป็นเกี่ยวอีกแล้ว น็อก โอ้ยผู้ใดยังโทรมายามนี้
เขาต้องขี่เมฆ ขึ้นดีครับ ซื้อเอียเลียด
รอเช็ครายละเอียดนะครับ
ป้า ซื้อเองติ่งเลยครับ เขาตะเว้นพอดี กลางเมฆอ่ะ ยังคืนต้องก็อยู่คือคักเลย
ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆรอเช็ครายละเอียดอยู่นะครับ ขอโทษขออภัยนะครับบางเทื่อบางที่ ผมต้องทำหน้าที่เช็ครายละเอียดให้ 100% ก่อนนะครับผมถึงกล้าออกนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องชาวบั้งไฟน้ำนะครับ
หางขาด หางขาดหางขาด
เรียบร้อยนะครับพี่เลี้ยงคนสุดท้ายถอยหลังออก20 30 20 30คุณทำได้ไหม เมืองหลวง1 3 2 1ไป เบาลูกเบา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  ลำตัวจังหวะแรกตีเส้นขีดเส้นเลยนะครับก่อนที่เขาเมฆกันตีเส้นขีดเส้นขึ้นเลย อันโตเขาเมฆด้วยท่านเด้อ บ่เห็นหัว เทนานวลนาสุดอ่างวางหัวใจอาวร ดูดนกแปดบ้านเลย โอ้ยแต่แม่นจริงของเพิ่น ไป ทีมโตนะครับทีมโต จังหวะนี้ทีมโตนะครับจังหวะบนนี้แล้วนะครับแต่ว่ามาจังหวะนี้ทีมโตเลยนะครับ โอ้ย 90ผ่านไปเบิ้งครับเบิ้งเบิ้งจังหวะเบิ้งบานนี่ โอ้ยจังหวะบนนั่นดีแล้วนะครับเบาๆจะมีมาถึงจังหวะนี้นะทิมโตนะครับ ออกจากเมฆมานั่นทิมโตเลยนะครับ แต่ว่าบ่แพ้ดอกเรื่องบั้งไฟนั่นบ่แพ้แท้นะแต่สิเปิดหมวกได้บ่หรือไม่แค่นั้นนะครับ10 วิผ่านไปเบิ้งพี่น้องเบิ้งบานนี่20ผ่านไป ชัดเจนทุกกรณี ชัดเจนไหมครับ เบิ่งนำกันเห็นนำกัน ยังทำเวลาตามลงมา335